Feeling แตกต่างจากเดิมเยอะแน่นอน
ครับ
เพราะว่าแรงม้าเดิมมันอยู่ที่ 300 นิดๆ อันนี้เราเพิ่มมาเป็น
ครับ
600 กว่า
600 กว่านั้นเพื่อนนะ stage 3ด้วยแรงม้าเยอะสุดในไทยเลยป่ะพี่ณตอนนี้
ใช่ครับ ผมคิดว่าน่าจะ แรงม้าเยอะที่สุดในไทยที่เครื่อง 637 ที่ล้อ 527
ครับ ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปรับชมเจ้า Benz C43 AMG Stage 3 นั้นเพื่อนนี่เลย สำหรับใครที่ขับ C43 อยู่นะสำหรับวัยรุ่นนะลองดูคลิปนี้ได้นั้นเพื่อนนะนี่ รู้สึกว่าน่าจะแรงม้าเยอะสุดในประเทศไทยนะทุกคนนะ stage 3ด้วย นี่ใครที่ขับ C43 อยู่ก็ลองดูคันนี้ได้นะทุกคนรับประกันเลยว่าแรงมากๆจากอู่ ANP นะรถของพี่อัดเรานะเพื่อนนี่ โคตรโหด ใส่ล้อ C63 ขอบ 20 ด้วยนะนี่ สุดมากรอบคันก็จะเป็น body part ของ C63 นั้นเพื่อนเนี่ย แต่รับประกันเลยคันนี้แรงมากๆเพื่อน stage 3ด้วยเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยมาลง detail อันนั้นเพื่อนว่าคันนี้ห้องเครื่องมีทำอะไรบ้างนะครับทุกคนนี่ใครชอบรบกวนฝากกดไลค์และกดแชร์หน่อยเดี๋ยวเราไปรับชม Benz C43 stage 3คันนี้กันเลยครับผมไป
สนับสนุนโดย ANP Performance รับ Modify เครื่องเกียร์รถยุโรปทุกรุ่น custom จูน by เล็บ X Tuning มาที่นี่จบในที่เดียว ทั้งแต่งและจูน
ไปครับทุกคนไปรับชม C43 stage 3กันเลยครับผมไปหาทางพี่อัดเลยพี่อัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ้านสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้มาชมรถใหม่ถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่เลย
ครับผมถามนิดนึงพี่อัดปกติผมไม่ค่อยเจอพี่อัดขับพวกรถ C Class เลยถูกไหมพี่
ใช่คือปกติผมจะไปพวก ออดี้วอลส์วาเกนซะมากกว่าแต่ด้วยความที่ว่าคือเราทำมันมาเยอะแล้วเราก็เลยอยากจะขยับหน่อยไปทำรถที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนทำหรือว่า
ใช่ใช่ ครับ ครับ ครับ
ทำยากก็จะมีเบนซ์เนี่ยแหละครับ
ครับ
ที่แบบตอบโจทย์อยากทำที่สุดเลย
ครับผมอันนี้ผมถามนิดนึงคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยมารีวิวตัว E63 นะพี่เนาะ
ถูกต้องใช่ครับ
แล้วคันนี้เป็น C43 AMG ถูกไหมพี่
คันนี้เป็น C43 ส่วน E63 เนี่ยผมขึ้นเทอร์โบอะไรอยู่เราเสร็จแล้วเดี๋ยวแจ้งให้ทราบ
ครับ ครับ ครับอันนี้ผมถามนิดนึง feeling มันต่างกันไหมพี่
feeling แตกต่างจากเดิมเยอะแน่นอนเพราะว่าแรงม้าเดิมมันอยู่ที่
ครับ
300 นิดๆ อันนี้เราเพิ่มมาเป็น
ครับ
600 กว่า
600 กว่านั้นเพื่อนนะ stage 3ด้วยแรงม้าเยอะสุดในไทยเลยป่ะพี่ณตอนนี้
ใช่ครับ ผมคิดว่าน่าจะ แรงม้าเยอะที่สุดในไทยที่เครื่อง 637 ที่ล้อ 527 ครับ
ครับ ครับ โอเคเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดห้องเครื่องเดี๋ยวเราค่อยมาดูท้ายคลิปนั้นเพื่อนว่าคันนี้รายละเอียดมีทำอะไรบ้างเดี๋ยวพี่อัดพาดูของแต่งคร่าวๆก่อนพี่ว่าคันนี้รอบคันเลยมีของแต่งอะไรบ้างพี่
ได้ครับยินดีครับ ก็คันนี้เป็น Benz C43
ครับ
AMG ปี 2018 นะครับ
ครับ
ชุดแต่งรอบคันก็จะเป็นชุดแต่ง C63 รอบคันเลย
ครับ
ครับผมก็จะมีพวกล้อ C63 กันชนหน้า
ครับ
C63 รอบคัน C63 ทั้งหมดก็จะมีเพิ่มคาร์บอนมารอบคันเท่านั้นครับ
ครับ ครับอ่ะทุกคนเรามาดูตั้งแต่ชุดด้านหน้านิดหนึ่งเนาะมีอะไรบ้างชุดด้านหน้าก็คือเป็นคาร์บอนหมดถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ก็คือจะเป็น C63 ถูกไหมพี่ทรง C63 นั้นเพื่อนนะเนี่ยประมาณนี้
ถูกต้องครับ
โอเคแล้วก็มาดูอย่างด้านข้างนี่ ผมให้ดูล้อนิดนึงปกติถ้าผมจะให้ผิดคือคนที่ขับ C43 อ่ะเขาจะใส่ล้อที่มันเป็นซี่ๆถูกไหมพี่ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แต่ว่านี่คือจะเป็นอีกลายนึงนะทุกคนนะก็คือเป็นล้อ C43 ที่แบบเป็นก้าน
63 ใช่
AMG เนาะทุกคนเนาะ
มันเป็นล้อ C63
ครับผม C63 ถูกไหมพี่
ใช่เอามาใส่ถูกต้อง
โอเคครับผมประมาณนี้ขอบ19นะพี่เนาะ
ขอบ20
อ๋อนี่ขอบ20อ๋อโอเคถ้าเกิดอีกลายหนึ่งคือเขาจะเป็น19ถูกไหมพี่
ใช่ขอบ 20 ใช่ครับ
โอเคครับผมตอนนี้ยังเป็นเบรกเดิมถูกไหมพี่อัด
เบรกเดิมเปลี่ยนผ้าเบรก
อันนี้ผมถามเพิ่มรถประมาณ600กว่าม้าเบรกเดิมถือว่าเอาอยู่ไหมพี่
เบรกเดิมเอาอยู่แค่เปลี่ยนผ้าเบรกที่รับอุณหภูมิได้มากขึ้น
โอเคครับผมนี่นั้นเพื่อน600กว่าม้านะ เบรกเดิมปั๊มเดิมแต่ว่าเปลี่ยนผ้าเบรกถูกไหมพี่
ถูกต้องใช่เลยครับ
โอเคจานเดิมทุกอย่างเดิมหมดนั้นเพื่อนนะประมาณนี้แล้วอย่างช่วงล่างคันนี้พี่อัด
เดิมหมด ใช่ครับ เป็นโช้ค KWV3
อ๋อคันนี้เป็น V3 เรียบร้อยแล้ว
ใช่มีเปลี่ยนแค่โช้คอย่างเดียวแล้วก็มีเซ็ตช่วงล่างนิดหน่อย
โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวดูของแต่งเพิ่มนั้นเพื่อนนะอย่างด้านข้างก็จะมีพวกกระจกมองข้างคาร์บอนแล้วก็อย่างด้านข้างก็คือจะเป็น
สเกิร์ตข้างคาร์บอนเอาหมด
คาร์บอนนี่ ทรง C63 ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคอันนี้จะเป็นล้อด้านท้ายนะเบรกด้านหลังเดิมถูกไหมพี่อัด
เดิมเหมือนกันครับ
โอเคนี่นั่นเพื่อนประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูอย่างชุดท้ายชุดท้ายก็คือจะเป็น C63 หมดถูกไหมพี่
ใช่ครับเป็นชุดกันชนหลัง C63 แล้วก็มีตุดเป็ดคาร์บอนเพิ่มเข้ามา
ครับผม จะมี ducktail คาร์บอนแล้วก็ชุดกันชนท้ายเป็น C63 ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
diffuser คาร์บอนนั้นเพื่อน
คาร์บอน
นี่ให้ดู diffuser ทรง C63 นะอันนี้ถามเพิ่มพี่รถ 600กว่าม้าเดินท่อยังไงบ้างพี่
ครับ อันนี้ผมเปลี่ยนแค่ downpipe อยู่ท่อทั้งหมดยังเป็นท่อเดิม
อ๋อครับผมครับผม
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเปลี่ยนแค่ downpipe ก็600กว่าม้าแล้วอ่ะพี่
ใช่ครับผม
ก็คือตัวหม้อพักหลังคือเรายังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ถูกไหม
ยังครับเป็นหม้อเดิมอยู่
โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงนั้นเพื่อนนะว่าเสียงจะเป็นยังไงเปลี่ยนแค่ downpipe ANP ถูกไหมพี่
ใช่ครับเปลี่ยน downpipe
โอเคประมาณนี้นั้นเพื่อนนะภายในมีทำอะไรไหมพี่อัด
ภายในคันนี้คือเดิมหมดเลยครับ
อ๋อเดิมหมดเลย
ใช่ทุกอย่างเดิมโรงงานหมดเลย
ก็คือเดิม C43 เลยนั้นเพื่อนนะเดิมโรงงานเลยประมาณนี้เบาะทุกอย่างเดิมคอนโซล
ใช่ เดิมคอนโซลเดิม
คาร์บอนพวงมาลัย AMG Alcantara เดิมหมดเลย
ถูกต้องใช่ครับเดิมทุกอย่างเลย
ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ก็คือห้องเครื่องเดือนเพื่อน
ได้เลยครับ
นี่ อ่ะทุกคนเรามาดูเครื่องเดี๋ยวพี่อัดอธิบายหน่อยว่าคันนี้หลักๆมีทำแล้วบ้างพี่
โอเค ได้ ก็คันนี้เป็นเครื่อง M276 นะครับของเบนซ์นะครับผมหลักๆผมก็จะมีกรองอากาศ
อ่ะครับ อ่ะครับ
นะครับเป็นกรองเปลือยคาร์บอนแล้วก็จะมีชุดเทอร์โบเป็นชุดเทอร์โบ
ครับผม
custom ของเราเองก็คือเราอัปเกรดให้เป็นเทอร์โบไฮบริดซึ่งจะรองรับได้ม้าอยู่ประมาณ600
อ่ะครับ
กว่าตัว
ครับผม
นะครับแล้วก็จะมี wastegate มี blow off blow off ก็จะเป็นของ Turbo Smart
อ่ะครับ
ใช่ครับแล้วก็มีอินเตอร์คูลเลอร์ของ ANP เรา custom ขึ้นมาเป็นอินเตอร์น้ำเดิมใหญ่ขึ้นระบายความร้อนได้ดีขึ้น
อินเตอร์คูลเลอร์ อ๋อตรงนี้อ่ะครับผม
ใช่ครับหลักๆหมดเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีอยู่ที่ประมาณเท่านี้ระบบน้ำมันจะเป็นระบบน้ำมันเดิมอยู่
อ่ะครับ
ด้วยความที่ว่าตอนนี้มันติดระบบน้ำมันคือเรารอชุดระบบน้ำมันใหม่ที่กำลังมาถึงเราก็จะ
อ๋อ
up ให้มันมากได้มากกว่านี้
อ่าครับผม
เป้าหมายคันนี้ผมตั้งไว้อยู่ประมาณสัก700มาที่ล้อตอนนี้มัน 600 637ที่เครื่อง 527ที่ล้อผมตั้งไว้สัก650ถึง700ที่ล้ออยู่
เอาจริงอ่าครับผม อืม อ่าครับ ครับผม ครับผมเอาจริงเปิดห้องเครื่องมาถ้าคนไม่รู้ก็คือเหมือนเครื่องเดิมเลยพี่เนาะ
เดิมๆดูเดิมๆใช่ครับ
เครื่องเดิมเลยไม่มีอะไรเลยนะเพื่อนนะ
ใช่
อันนี้เกียร์เดิมด้วยไหมพี่อัด
อันนี้เกียร์เดิมเป็นตัว 9G ครับผมเป็นตัวของ
อ่าครับผม
Benz C43 ทั่วไปเป็นเกียร์ 9 speed
อ่าครับ และอย่างคันนี้ห้องเครื่องมีอะไรเพิ่มเติมอยู่ไหมพี่
หลักๆห้องเครื่องตัวนี้ที่มีเพิ่มเติมก็ผมมีใส่ ชุด Water Methanol เข้าไป
อ่าครับ
ส่วนเรื่องการจูนเครื่องจูนเกียร์เป็นทาง Left X Tuning เป็นคนจูนให้ ก็จะมีพี่โอมานนะครับเขาเป็นคนจูนเครื่องทั้งเกียร์ต้องบอกว่าตอนนี้เบนซ์จูนเกียร์ได้หมด
อืม อ่าครับ
เป็นตัว custom จูนทั้งหมดเลยทุกอย่างครับผม
ครับผม โอเคได้เดี๋ยวให้พี่อัดช่วยพูดถึงเรื่องการจูนหน่อยพี่
โอเคแล้วหลักเรื่องการจูนเนี่ยมันก็จูนอย่างที่แจ้งไว้จูนได้ทั้งเครื่องทั้งเกียร์เนาะ
อ่าครับ
ส่วนเรื่องรายละเอียดในเรื่องลึกผมจะให้คุยกับ
ครับ
Left X Tuning คือพี่โอมานเขาจะเข้ามาคุย
อ่า ก็คือเป็นคนจูนถูกไหมพี่
เป็นคนจูนคันนี้ทั้งหมด
อ่าครับ
ทุกอย่างทุกขั้นตอนเดี๋ยวจะให้พี่เขามาอธิบายให้อย่างละเอียดเลย
ได้เดี๋ยว ได้เลยครับได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปหาพี่โอมา
ได้ครับขออนุญาตครับ
อ่ะ ครับพี่โอมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวพี่โอมาช่วยเล่านิดนึงพี่เรื่องการจูน
ได้เลยครับ เครื่องยนต์เนี่ยอ่ะเริ่มจากพื้นฐานของ logic ของเครื่องยนต์มากกว่านะ
อ่าครับพี่
ก็คือเครื่องยนต์ก็คือเป็นเครื่อง V6 แล้วก็กำลังอัดเนี่ยสูงนิดนึง
ครับ
เทอร์โบคู่ แล้วก็ เป็นกล่องเครื่องยนต์ตัวเม็ด17.23 ซึ่งตัวเนี้ยจูน ใส่เป็น stage 3 ไป แล้วก็ผมมีเรื่อง ใส่ปรับ boost เข้าไปด้วย เพื่อจะให้มี
ครับ
low boost high boost กับการใช้งานที่ง่ายสำหรับคนใช้
ครับ
อย่างเช่น เราอยากจะใช้ low boost กับE20
ครับ
ใช่ไหมครับ เราก็ปรับ low boost ได้ boost แบบต่ำๆน้อยๆขับแบบ ใช้งานทั่วไป
ครับ
ใช้งานทุกวันอย่างนี้ฮะ แล้วพออยากแรงแรงสุดเลยคือ 660 630 กว่า
ครับ
ที่เครื่อง เราก็ใช้ตัวเมทานอลเนี่ยมาช่วยในการเพิ่มน้ำมันออกเทนเข้าไปแล้วก็ลดค่าน็อก
อ่าครับผม
แล้วทำให้ จุดการจุดระเบิดเผาไหม้ในห้องเครื่องดีขึ้น
ครับ
รวมถึงมันทำให้ save เครื่องด้วย ไม่มีคาร์บอน ไม่มีพวกควันอะไรเข้าไปในผ่านหน้าลิ้นไปนะฮะ
ครับผม
สำหรับ high boost เราใช้เมทานอลคุมได้ด้วย
ครับ
ครับ
อันนี้คือพี่โอมาก็เอามาให้ดูด้วยถูกไหมพี่
ใช่ครับ ส่วนจูนเกียร์เนี่ยเราจะมีเป็น 9 Speed Tronic เนาะก็เป็น Custom จูนไป
ครับ
ซึ่งเราก็ทำตัวนี้ไปด้วยเพื่อให้เข้ากับเครื่องยนต์ที่เราจูนไปด้วย
ครับ
จะให้ได้แบบผสมผสานกันต่อเกียร์ได้สนุก แล้วก็ให้เวลาที่ดี ตอนเนี้ยน่าจะเร็วเร็วที่สุดในไทยแล้วใน Dragy ที่จับเป็น GPS ไปเลย
อืมครับผม
วิ่งอยู่ประมาณ 11.32 quarter mile นะครับ
อ่าครับผม
แล้วก็ 100ถึง200ใน 6.9 โดยประมาณ
โอ้โห 6.9 นะเพื่อนนะ
ครับ รถหนักนะครับ
ครับผมไวมากไวมากคันนี้เวลาดีสุดประมาณกี่วินะพี่
รถหนัก น้ำหนักเต็ม full weight Quarter mile 11.3 ครับ เข้าเส้น
11.3
206 ครับ 206 ครับ
อ่าครับผมครับผมเดี๋ยวพี่โอมาช่วยพามาดูสินค้าฝั่งตรงนี้หน่อยพี่
ได้เลยครับ โอเค ส่วน Methanol ชุด APT Evolution เนี่ย เราเป็นตัวแทน เป็นจัดจำหน่ายที่ไทยด้วย
ครับผม
มีตัวนี้จะเป็นถังที่เก็บเมทานอลนะที่ไว้หลังรถ
อ่าครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปั๊ม 300 psi นะฮะเป็นแรงอัดกำลังสูงมากเลย
อ่าครับพี่ ครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล่อง control ระบบไฟฟ้า
ครับ
ส่วนตัวนี้จะเป็นชุดคุม จะดูได้มันจะเป็นแบบ LCD screen ซึ่งสามารถดูค่า boost ได้ดูว่าตอนนี้มันฉีด flow มันเท่าไหร่
ครับ
มี fail safe ในตัวด้วยแบบถ้าสมมติว่า
ครับ
flow ไอเขาเรียกว่าท่ออย่างเงี้ย ท่อจ่ายเมทานอลเนี่ยสมมติว่ามันตันหรือว่าอะไรที่หัวฉีดอย่างเงี้ยไอ้ชุดคุมเนี่ยมันสามารถตัดแล้วก็ตัดปรับ
ครับ
boost ได้ด้วยแบบ fail safe ได้แบบรถจะไม่พังครับผม
ครับ ครับ อันนี้ผมถามแบบคนไม่รู้นะพี่
ครับ
สินค้าพวกนี้รถธรรมดาสามารถติดตั้งกันได้ไหม
ชุดเนี้ยจะเป็นชุดสำหรับรถเทอร์โบ ติดตั้งได้
อ๋ออ่ะครับผม
ติดตั้งได้
คือไม่จำเป็นต้องรถทำเครื่องทำแรงๆถูกไหมพี่
ใช่ครับ เข้ามาติดตั้งได้แล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้เลยสามารถขึ้น dyno แล้วก็วัดได้เลยว่ามีม้าเพิ่มขึ้นมากแน่นอน
อ่าครับผม
เพราะว่า
ครับผม
รถโรงงานเทอร์โบมาเนี่ย ซึ่งเขาเป็นผู้ผลิตเนี่ยเขาจะไม่รู้เลยว่าประเทศไหน
ครับ
ค่าน้ำมันยังไง
อ่าครับ
อุณหภูมิร้อนเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ครับ
พอเรามาใส่ตัวเนี้ย แล้วก็ยิงใส่ชุดเมทานอลเข้าไปอย่างเงี้ย
ครับ
อุณหภูมิ ที่อุณหภูมิอากาศเข้าห้องเครื่องลดลง
ครับ
ค่าน็อกลดลงแน่นอน
ครับผม
มาเพิ่มขึ้นแน่นอนสะอาดมากขึ้นครับ
ครับผม ครับผมอย่างราคาเริ่มต้นแพงไหมพี่
35,000 40,000แล้วแต่รุ่นครับ
อ๋อแล้วแต่รุ่นแล้วแต่รุ่น
ใช่มันมี option อยู่อะ
อ่าครับผม
เพื่อแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร บางรุ่นก็แบบ เราดูรถมากกว่าว่าแบบ stage คันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
มันก็เราได้จัดเซตให้ถูกอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเอาง่ายๆคือถ้าเกิดใครสนใจก็มาได้นะก็คือไม่จำเป็นจะต้องเอ้ยรถจูนไปถึง
ครับ ใช่
stage 3 stage X มาติดตั้งไม่ใช่ก็คือเอาง่ายๆคือรถแค่รถเทอร์โบอ่ะสามารถติดตั้งได้เลย
ถูกต้องครับถูกต้อง ถูกต้องครับ
อ่าประมาณนี้
ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรขอเพิ่มนิดนึง ตัวนี้เป็น solenoid ซึ่งเป็นตัวกักแรงดันของเมทานอลเพื่อไม่ให้ไหลเข้าห้องเครื่อง
อ่าครับ
แล้วก็เป็นตัวหัวจ่ายด้วยเวลา fail safe หรือเวลามันตันอย่างเงี้ย
ครับ
ตัวนี้มันมีเซ็นเซอร์อยู่ มีสายไฟมีเซ็นเซอร์ให้
อ๋อครับผมครับผม
แล้วก็มีสัญญาณเตือนว่า เลเวลหรือค่าเมทานอลเนี่ยอยู่ในถังมันน้อยแล้ว
อ่าครับ
มันก็เตือนในหน้าจอนี้ได้
อ๋อคือหน้าจอเขาจะบอกเลย
ใช่เลยครับ
โอเคประมาณนี้แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งน้ำมันเครื่องถูกไหมพี่
ครับ ครับ
น้ำมันเครื่องเดี๋ยวอธิบายหน่อยได้ไหมพี่
จะเป็นเดี๋ยวขอฝากครับ
ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายเรื่องน้ำมันเครื่องเนาะ
ได้เลยพี่อัด
ส่วนน้ำมันเครื่องเนี่ยตอนนี้คือทางอู่ ANP Performance และ LEFX เนี่ยครับลูกค้าทุกคนก็คือผมจะให้ใช้น้ำมันเครื่องทอโค
อ่าครับพี่
นะครับก็คือมันมีคุณสมบัติที่ทนความร้อนได้ดีกว่านะครับผมแล้วก็มีหลากหลายแบบให้เลือกนะครับเป็นตัวนำเข้ามาจากอเมริกา
ครับ ครับ ครับผม
ใช่ครับเวลาลดอุณหภูมิที่เยอะๆเนี่ยเวลาเราขับไปเรื่อยๆเรากรอคันเร่งหน่อยเนี่ยอุณหภูมิจาก120ก็จะลงมาเหลือสัก110 105 ทางเราก็คือใช้น้ำมันเครื่องมาหลายแบรนด์แล้วก็มาจบที่ตัวทอโค
ครับผม ครับ ครับ
ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ C43 เนี่ยตอนแรกที่บอกว่าเป็นล้อ C63 เนาะ
อ่าครับ
แล้วพอตอนเนี้ย มีรุ่นน้องคนหนึ่งชื่อโน้ตเขาเสนอมาให้ลองใส่ดูผมก็ไปลอง test มาเป็นล้อ
อ่า อ่า ครับ
a v i l a c
เอาวีแลกให้ดู
น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ ลองดู
เป็นล้อฟอร์ด custom ถูกไหมพี่
ล้อ Force Custom ของแบรนด์ a v i l a c นะครับของน้องโน้ต
อ่า ครับผม
ผมใส่ไปเนี่ยมันลดเวลาจาก 11.7 ลงมาเหลือ 11.3 ได้
ครับ ครับอันนี้คือขอบ19ถูกไหมพี่
ขอบ 19 ใช่ครับ
ขอบ 19น้ำหนัก
น้ำหนัก 8.5 โลครับตัวนี้
8.5 โลนะนะ
ใช่คือล้อเดิม C63 มันจะอยู่ที่ประมาณ 17 กิโล
อ่าครับพี่ครับพี่
ลดลงมาได้เยอะ
อ่าครับผม
ใช่เลย
สำหรับใครที่แบบกำลังมองหาล้อฟอร์ด custom นะอันนี้ใช้ยางอะไรพี่อัด
อันนี้เป็นใช้ยาง Pirelli ตัวที่ใช้ในสนามครับในสนาม circuit
อ๋อ slick เลยเนาะพี่เนาะ
เป็น slick ใช่ครับ
ยาง slick เลยโอเคประมาณนี้ได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวพี่อัดช่วยรบกวนพาไปอัปเดต Audi TT หน่อยพี่
ได้เลยได้เลยครับยินดีครับผม
อีกหนึ่งคันนั้นเพื่อนนะนี่คันนี้เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะทุกคนก็คือคันนี้เป็น Audi TT 600 ม้าถูกไหมพี่
600 630 ครับ
630 ตอนนี้คืออัปเดตอะไรไปบ้างอะพี่โอมา
ล่าสุดเลยนะ งาน The Best All Wheel Drive
ครับ
เวลาลงมาที่ 17 11.79 quarter mile
ครับผม
10 10 โทษทีครับ 10.79 ครับ 10.79 โทษที
10.79 ครับผมคันนี้มีอัปเดตเครื่องอะไรบ้างอะพี่
แล้วก็หลอด จะเป็นชุดแต่งของ ANP หมดนะเครื่องไส้ก้านมีหมดเลย
ครับผม ครับ
แล้วก็
จากรอบที่แล้วถูกไหมพี่
ใช่ครับ
จากรอบที่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเวลาก็คือลงไปเยอะเลยนะทุกคนนะครับผมและ
ลงไปเยอะครับ เราทาง r e f e x เนี่ย เราไป support ลูกค้าเราอยู่แล้วเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนโปรเจกต์เราก็ไปทำเขาเรียกอะไร
ครับผม
ไปจูนเพิ่มในสนาม
ครับ
ไปเก็บ Data Log เพื่อที่จะเอาเวลาให้มันดีขึ้น
ครับผม
คือเราไปลงตอนแรกเราไปวิ่งอ่ะมันได้อยู่ประมาณ 11.9 11.6 11.8 โทษที
ครับ ครับ
10 10 ครับ
10
10 10.7 10.8 นะครับพอเราไปเขี่ยไฟล์เพิ่มไฟล์นิดนึงเนี่ย
ครับผม
ก็ลงมา 10.79 เวลาที่ดีที่สุดครับ
ครับผม แล้วคันนี้อนาคตมีทำอะไรไหมพี่
มีครับ น่าจะเป็นควรลง 9 นะ อยากลง 9 วิอยากลง
ลง 9
เจ้าของรถก็อยู่นะ
เออเขาอยู่นะ
ถามดูไหม
<laughs> ได้พี่
นะ เดิมก็คือจะเป็นโบชุดเทอร์โบที่ใหญ่ขึ้น จะไป precision ในประมาณนี้คือตอนเนี้ย
อ๋อ ครับผม
10.79 มันเป็น full weight
ครับผม
ไม่ได้ลด ไม่ได้แบบไล่เบาไม่ได้อะไรเลย
ครับผมก็คืออนาคตถูกไหมพี่เตรียมจะเปลี่ยนเทอร์โบเนาะคันนี้
ชุดเทอร์โบใช่ครับ
เตรียมเปลี่ยนเทอร์โบ นี่นะทุกคนผมไปดูหน้าตาของเครื่องแล้วคันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเนาะก็ย้อนคลิปกลับไปดูได้นะทุกคนนะเนี่ยให้ดูหน้าตาเครื่อง
ครับ คือตอนนี้แค่เป็นโบแบบเขาเรียกว่าอะไรโบไฮบริดที่เป็นโบโรงงานที่มา up ใบหน้าใบหลัง
ครับ ครับ
ก็ได้ 500 กว่าที่ล้อ
ครับผม
ครับ
โอเคนี่
เดี๋ยวมีเจ้าของรถเข้ามาพูดนิดนึงว่า plan เขาจะทำไงบ้าง
ได้นิดนึงก็ได้พี่นิดนึง
อ่ะ เชิญนะครับแม็กครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับคันนี้มีจะทำอะไรไหมพี่ Audi TT ของพี่
ก็อนาคตก็จะเปลี่ยนเทอร์โบครับ
ครับผม
เป็น
Precision ไป
Precision ไปครับ
โอเคครับผมคันนี้คาดว่าประมาณกี่ม้านะพี่
อยากได้เท่าไหร่
ก็ น่าจะ800ครับรอบหน้า
800 นั่นเพื่อนนะโหน่าจะแรงม้าเยอะสุดในไทยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ตอนนี้ก็เร็วสุดแล้วล่ะ
โอ้โห เร็วสุดแล้วด้วยเร็วสุดในไทยด้วยถูกไหมพี่ปกติไม่ค่อยมีใครทำพวกAudi TT กันถูกไหมพี่
อ่าใช่ใช่
เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวให้พี่อัดช่วยปิด ช่องทางอะไรต่อหน่อยพี่
โอเคครับผมนะก็ช่องทางการติดต่อของ LeftX Tuning นะครับผมก็สามารถ
ครับ
search หาที่ Facebook IG TikTok LeftX Tuning นะครับผมส่วน
ครับ
ANP ก็ช่องทางเดิมเลย Facebook IG TikTok ANP Performance ครับ
ครับอันนี้ถามเพิ่มพี่ปกติที่อู่ทำอะไรบ้างนะพี่
ปกติที่อู่จะเน้นไปทาง Audi Volkswagen เป็นหลักตอนนี้ที่เสริมเข้ามาก็จะมี
ครับ
Benz นะครับที่เราลงลึกทุก detail เลยก็คือที่เราทำตอนนี้ก็จะมี C180 เนาะเครื่อง 4 สูบ
ครับ
C43 เป็นเครื่อง
ครับ
6 สูบ แล้วก็ E63 เป็นเครื่อง 8 สูบเรากำลังพัฒนารถของเราเองก่อนนะครับพอเสร็จทุกอย่างปุ๊บเราก็รับลูกค้าได้
ครับ ครับ ครับถ้าเกิดใครอยากจะจูนอยากจะแรงมาที่นี่จบแน่นอน
ครับผม ที่นี่รับจบทุกอย่างนะมีทั้ง
ครับ
เครื่องช่วงล่างแล้วก็จูน
โอเค
เรารับปิดจบที่เดียวเลยครับ
ได้เลยวันนี้ขอบคุณมากครับพี่อาจขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
นี่นั้นเพื่อนคลิปนี้เราพามารีวิวเนาะกับเจ้า C43 AMG นั้นเพื่อนนะเป็นไง stage 3ด้วยสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปนี้อัปเดตเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะว่าคันนี้จะมีทำอะไรเพิ่มนะคลิปนี้อาจจะไม่ได้วิ่งนั้นเพื่อนนะเพราะว่ามันมืดแล้วนะประมาณนี้นะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยหรือว่าใครที่อยากจะมาทำรถก็มาทำได้นั้นเพื่อนนะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อให้นั้นเพื่อนนะที่อู่ ANP นะครับใครอยากจูน stage 1 stage 2 stage 3รวมไปถึงทำ stage X ก็สามารถติดต่อมาได้นั้นเพื่อนนะใครชอบกดแชร์ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย
It's what you do to me. I'm wrapped around your finger when I can't stop.